สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ อยู่กับผมมาเช่นเดิมนะฮะ Nut Ruangrut คนนี้คนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะท่านผู้ชมอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมของทางเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลี ประจำวันอังคารนะฮะที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงนี้นะครับ ก็รอบนี้นะเป็นอีเวนต์ก่อนนะครับผมเป็นอีเวนต์ก่อนที่ตัวละครประจำเดือนจะมาในวันศุกร์นี้แล้วนะครับผม อันนี้เป็นอีเวนต์ก่อนนะครับผมก็คือวันนี้วันอังคารนั่นแหละ แล้วตัวละครก็จะมาวันศุกร์นี้แล้วนะครับผมก็รอบนี้นะเป็นอีเวนต์จี้นะครับผมเป็นอีเวนต์จี้นะมีจี้เข้ามาใหม่หนึ่งจี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันนะครับว่า จี้อะไรนะครับผมและมีความสามารถอย่างไรบ้างนะฮะ ก็มีจี้เข้ามาใหม่เนี่ยครับก็ดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นใน ภาพโปรโมทตรงนี้เลยนะครับผม ก็ความสามารถนะครับผมความสามารถก็คือนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของจี้แกนแม่เหล็กนะครับผมแกนแม่เหล็ก super shield นั่นเองนะครับ ก็ความสามารถนะฮะก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋านะเมื่อเราเริ่มก่อนก่อนจะพูดยังไงดีล่ะก็เมื่อเมื่อเราเริ่มต้นนั่นแหละครับเมื่อเราเริ่มต้นการทอยนะครับผมโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสร้างโล่ super shield ขึ้นมายังตัวของเรานะครับผมโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สามารถสร้างได้สูงสุดสองขั้นนะครับสำหรับโล่ super shield ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับผมหากไม่แสดงผลก็บวกเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็มีทับต่อเนื่องเลยนะฮะก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแจ้งเตือน victory นะครับโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะกักขังคุกกับฝ่ายตรงข้ามไว้นะครับผมก็กันวิกนั่นแหละนะฮะหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ แอนนะครับผมแอนนะฮะก็คือจะเป็นความสามารถของแกนแม่เหล็กปกติเลยนะก็จะเป็น เมื่อตกยังแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างนะครับผมก่อสร้างเป็นแลนด์มาร์คนะโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะดูดหน้าหลังสี่ช่องนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับความสามารถของ จี้แกนแม่เหล็ก super shield นะครับผมก็ มี super shield นะมีกันวิกนะครับผมแล้วก็มีแกนแม่เหล็กนะก็สามความสามารถนะจริงๆก็ กันวิกก็น่าน่าจะเอามาใส่เพิ่มให้มันแบบให้มันมีกิมมิคอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับความสามารถนะครับผม ทีนี้นะครับผมวิธีการถัดมาเลยก็คือวิธีการหาหาอย่างไรนะครับผมหาอย่างไรนะฮะก็คือจะมีวัตถุดิบตั้งต้นมาตรงนี้นะก็คือจะเป็นจี้ถ้ำ A นั่นเองนะครับผมจี้ถ้ำ A นะครับจะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นนะสามารถไปรับกดฟรีได้ที่เอ่อ ร้านค้าลูกอมดาวนะครับผมจะมีกดฟรีอยู่นะครับจากนั้นนะครับผมเราจะต้องการ เราจะต้องทำการนะครับผมหาจี้นะครับผมที่เรียกว่า เป็นจี้วัตถุดิบของอีเวนต์นี้นั่นก็คือ หาเป็นฟืนนะครับผมฟืนไฟเนี่ยแหละนะครับผมเป็นเหมือนคบเพลิงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับผมมาทำการอัปเกรด จี้ถ้ำตรงนี้ให้เต็มนะครับผม บวกเจ็ดนะฮะอันนี้คือผมอัพไว้แล้วล่วงหน้านะครับผมผมก็เลยนี่ผมผมมีจี้วัตถุดิบล่วงหน้าไปแล้วก็เลยอัปเกรดตรงนี้ได้นะครับจากนั้นนะอย่างที่บอกครับต้องทำการอัปเกรดให้เต็มนะครับผมเริ่มจากขั้นแรกนะก็จะสุ่มหานะครับผมถ้ำนะฮะสิบเมตรหรือยี่สิบเมตรนะครับผมน่าจะเป็นความลึกแหละอะไรประมาณนั้นหรือจะเป็น ระยะทางในการเดินนี่แหละอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะครับผม จากนั้นนะครับผมถ้าเราได้สิบเราก็ต้องมาอัปเกรดอีกเจ็ด ให้เป็นบวกเจ็ดเพื่อที่จะสุ่มหายี่สิบหรือสามสิบนะครับผมจากนั้นก็อัพยี่สิบให้เต็มเพื่อที่จะรับเป็นสามสิบนะครับผมเป็น จี เอส นะครับ นั่นเองนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าได้สะสมก็ครบ เอส สามสิบ ตรงนี้นะครับผมก็จะได้วัตถุดิบเริ่มต้นใหม่ตรงนี้นะฮะ สะสมจี้ S ตรงนี้นะครับผมครบห้าชิ้นนะฮะก็รับไปเลยนะครับผมสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกจี้ไหนนะก็จะมีแกนแม่เหล็ก Super Shield นะครับก็อย่างที่บอกไปนะความสามารถนะครับแล้วก็จะมี แหวนป้องกัน Absolute Paint นะครับผมก็จะมีความสามารถของการทาสีนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทาสี ป้ายสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับหลัง turn ที่สองบวกเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีความสามารถของ การป้องกันยก ขออภัยครับ การยกเว้นข้ามทางนะครับหากไปตกยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมสองครั้งนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีความสามารถ อีกนะครับผมก็จะแอนนะก็จะเป็นขโมย buff เมืองคูณของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเมืองที่ไม่ใช่ตัวล็อกแต่อย่างใดนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาเป็น ราชาเนรเทศนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นโดรนโดรนกันกันวิก ประมาณนี้นะน่าน่าจะประมาณนี้นะแต่ความสามารถผมไอ้นี้อยู่แต่ผมไม่แน่ใจในในเรื่องของชื่อจี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าโดรนตรงนี้นะครับก็จะมีความสามารถก็คือป้องกันนะครับผมการทำลายเมืองหรือการทาสีนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีทับก็จะเป็นการวิกนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งแล้วก็เป็นความสามารถของเนรเทศนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนรเทศ สองครั้งขึ้นไปภายในหนึ่ง turn นะครับผมก็จะส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดสองครั้งนะครับผมอืมอันนี้ก็เป็น โดรนเขาเรียกว่าป้องกันโดรน guardian อัปเกรดอะประมาณนี้นะครับผม โดรน guardian กันวิกนั่นแหละนะอืม ประมาณนี้นะแต่แต่ไม่มีความสามารถของสร้างไอ้โดรนก๊อปปี้นะครับ จี้ถัดมาเป็นรถบัสกับดักสปริงนะครับผมเป็นรถบึสนั่นเองนะฮะรถบัสตรงนี้นะครับก็ความสามารถก็คือเมื่อเราตก ตกยังแลนด์มาร์คหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คนะโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะสร้างอ่าที่จะ วางกับดักสปริงยังพื้นที่ที่เราเลือกนะครับผมแล้วก็ทับนะครับเมื่อเราตกยังพื้นที่ของตัวเองนะครับผมโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ เลือกย้ายไปยังหกช่องด้านหน้านะครับผม ก็เป็นความสามารถเดียวกับเวร่านั่นแหละนะที่เลือกย้ายไปยังพื้นที่หกช่องนั่นแหละนะครับประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามอยู่ในระยะที่เราย้ายฝ่ายตรงข้ามก็จะย้ายตามมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีทับนะครับก็คือยกเว้นค่าผ่านทางเมื่อตกยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งครั้งนะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับถัดมาเป็นปืนหมัดหุ่นไล่กาเพชรนะครับผมอันนี้ก็เป็นความสามารถก็คือเมื่อเราเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของเราแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็แอนนะครับผมก็คือเมื่อเราเดินผ่านฝ่ายตรงข้ามเช่นเดียวกันนะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นไล่กานะฮะ อืม นะครับประมาณนี้นะแล้วก็มีทับนะก็จะเป็นความสามารถของเพชรนะครับก็คือการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจี้ถัดมาเป็นเกาะลอยฟ้า เป็นสกายแลนด์กักขังนะเกาะลอยฟ้ากักขังนะจี้ชิ้นนี้ผมก็ปิดมานะอย่างในอีเวนต์ก่อนๆนู้นเลยนะครับผมก็มีความสามารถของ อ่าเลือกไปนะครับเมื่อเราทอยลูกเต๋านะครับเราก็จะเลือกย้ายไปยังในระยะที่ทอยได้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีความสามารถก็คือเมื่อเราตกยังพื้นที่ของตนเองนะครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ กักขังฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดนะครับผมในภายในแถวนะกักขังคุกนั่นแหละนะครับ แล้วก็จี้ชิ้นสุดท้ายที่มาในอีเวนต์นี้นะก็จะเป็นปืนฟองสบู่ drop นะครับผม ก็ความสามารถก็คือเมื่อเราตกยังแลนด์มาร์คของตนเองนะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเหาะเหินในอากาศนะครับผมไปสร้างแลนด์มาร์คยังพื้นที่ที่เราต้องการแล้วก็เราก็จะเหาะไปด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีทับนะก็จะเป็นในส่วนของ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกยังแลนด์มาร์คของฉันนะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะกักขังฟองสบู่กับฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็แอนนะครับผม สลายการ์ดนางฟ้าทั้งยัง พื้นที่นะครับผมสลายการ์ดนางฟ้า ของฝ่ายตรงข้ามที่ใช้นั่นแหละนะบนแลนด์มาร์คของฉันนะครับผมเออจะพูดให้มันซับซ้อนทำไมปะ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับจี้ที่เข้ามาทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าสามสี่ห้าหกเจ็ดจี้ใช่ป่าวะ แกนหนึ่งแขวนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดจี้นะครับผม เจ็ดจี้นี้ก็ถ้าใครขาดชิ้นไหนก็หาได้นะใครที่ยังแบบเออเราต้องการชิ้นนี้จังเลยนะครับผมอันนี้ก็หาได้อีเวนต์จะหมดวันที่สี่เมษายนเลยนะครับผม ระยะเวลาก็หนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับผมหมดอังคารหน้าไปเลยนะครับ ก็สำหรับของ จะมีของแถมมาด้วยนะครับผมเป็นของแถมเป็นของสมน้ำหน้าคุณนะครับผม <laughs> ของสมนาคุณนะฮะก็คือถ้าใครเลือกเอ่อปิดจี้จะเลือกจี้แกนแม่เหล็กซูเปอร์ชิลมานะก็จะมีออฟเสริมขึ้นมานะเป็นออฟเฉพาะตัวของจี้ชิ้นนี้เลยนะก็คือเมื่อเราตกยังพื้นที่ของตนเองนะครับใน turn ของเรานะครับผมโอกาส สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องสุ่มลุ้นอีกนะฮะจะมี สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบ นะครับมีสี่ มีสี่เขาเรียกว่ามีสี่ขั้นนะมีสี่ระดับนะครับผม โอกาส สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะทอยลูกเต๋าต่อเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับผมในกรณีนี้นะจะทำการควบคุมลูกเต๋า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยนะครับผมจี้ชิ้นนี้ผมเจอมาบ่อยมากครับ ก็ไล่มาตั้งแต่เนี่ยฮะเห็นมาตั้งแต่ สี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครบเลยนะครับผมบอกเลยว่าออฟนี้ โหดครับ โหดแล้วโหดมากด้วยนะครับบอกเลยว่า มันสามารถแบบพลิกเกมจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับผมแบบถ้าเราสมมติเราอาจจะเพลี่ยงพล้ำอยู่เนี้ยถ้าถ้าถ้าเกิดมีออฟนี้มาช่วยก็อาจจะพลิกกลับมาชนะได้เลยนะครับผมประมาณนี้ นะฮะ บอกเลยว่า มันโหดตรงออฟครับจี้เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับผมจี้เนี่ยอาจจะ ใน meta นี้ก็ถ้า มันอยู่ที่การเคลื่อนย้ายอัญเชิญเป็นหลักแล้วครับผมส่วนการจัดโอลิมปิกมันเป็นแค่เพียงแค่ผลพลอยได้เฉยๆนะอันนี้ในความคิดเห็นของผมนะ เพราะว่าใน map ใหม่ๆในแผนที่ใหม่ๆของทางเกมนี้นะครับผมก็ตั้งแต่น่าจะน่าจะ map Drone Master แล้วนะครับผมที่การเปิดโอลิมปิกนี้นะจะทำการทำลายพื้นที่สิ่งติดตั้งทั้งหมดเลยนะของฝ่ายตรงข้ามนะหากเราจัดนะครับผมหากเราจัดโอลิมปิกขึ้นมานะครับผมมันเป็นแค่ผลพลอยได้แหละนะครับผม เออประมาณนี้นะฮะ มันโหดตรงออฟครับโหดตรงออฟนะครับอ๋อลืมบอกไปนะผมหากเราสะสมจี้ จี เอส ตรงนี้นะครับผมระยะทางสามสิบตรงนี้นะไม่รู้ว่าเมตรเมตรหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละนะครับครบสามชิ้นและเจ็ดชิ้นนะก็รับไปเลยนะครับผมแสงสว่างแห่งเกียรติยศแบบเลือกนะครับผมจะเลือกโจมตีหรือป้องกันก็ได้นะครับส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะสามชิ้นหรือเจ็ดชิ้นนะฮะ โอเคนะครับน่าจะจบแล้วแหละแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับจะมี login นะครับผม login นะฮะ อ่าตั้งแต่เนี่ยแหละครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ได้เนี่ยบ่ายโมงนะครับถึงสี่ทุ่มนะสามทุ่มห้าเก้านะก็รับไปเลยนะครับจี้สุ่มแสงสว่างแห่งเกียรติยศนะครับผมแล้วก็ เพชรนะครับผมลุ้นหนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผม วันพรุ่งนี้ก็จะลุ้นเนี่ยนะครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยก็จะลุ้นน่าจะเป็นแสงสว่างแห่งเกียรติยศนะ S ถึง S บวกสุ่ม หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะครับผม แล้วก็วันต่อไปนะครับผมวันหน้าวันวันนี้วันนี้วันอังคารใช่ไหมพรุ่งนี้วันพุธอ่ะต่อไปวันพฤหัสนะครับผมก็จะลุ้นนะครับผม เป็นในส่วนของจี้แสงสว่างแห่งเกียรติยศนะครับผมหรือนะครับ เป็นจี้ราชาเนรเทศหรือตุ๊กตากักขังนะครับผมก็จะมีลุ้นสามชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายวันศุกร์นะครับ น่าจะวันศุกร์แหละนะครับตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มห้าสิบเก้านะครับก็จะลุ้นไปเลยนะฮะ ลุ้นแสงสว่างแห่งเกียรติยศหรือหมวก super shield ไปเลยนะโอ้โห มัน rate drop มันจะเท่าไหร่กันวะอยากจะรู้จริงๆเลยนะครับผม นี่คือสี่วันของการ login สุดพิเศษตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมได้จี้นะนะครับผม ออฟนี่น่าน่าจะได้กันมาเยอะแล้วแหละนะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมถัดมาตรงนี้ก็เป็นอีเวนต์เล่นนะครับผมก็จะมีเล่นอ่า map แผนที่ อ่าห้องครัวเวทมนต์นะครับมีเล่นแผนที่ร้านค้าลูกอมนะครับร้านค้าลูกกวาดนะแล้วก็มีเล่นแผนที่โลกนะครับผมแล้วก็มีเล่นชนะนะครับผมเนี่ย ชนะสามตาห้าตาสิบตานะครับผมก็ลุ้นรับไปเลยนะของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ login มาตั้งแต่วันเสาร์แล้วนะครับผม ก็หมดวันนี้นะครับผมหมดวันนี้นะฮะ อืม อันนี้ก็เป็นอีเวนต์อีเวนต์อ่ะเป็นอีเวนต์เล่นปกติแหละนะครับผมก็ไม่มีอะไรนะสุ่มลุ้น จี้หมวกนะจี้โดรนบัตรเชิญนะแล้วก็แสงสว่างแห่งเกียรติยศนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ของครอบครัวนะครับผมเป็นอีเวนต์ครอบครัวนะฮะ ก็สะสมกุญแจนะครับผมสะสมกุญแจ ครบหนึ่งร้อยกุญแจจำกัดห้าครั้งนะก็สุ่มลุ้นได้เลยนะครับผมสุ่มลุ้นได้เลยตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของ มันจะมีจี้แหวนตรงนี้ด้วยนะครับผมจี้แหวนครอบครัวตรงนี้นะฮะก็ความสามารถเดียวกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะแหวนแหวนเพนนะครับผมแต่นี้เป็นเวอร์ชันครอบครัวนะครับนี่ Family นะครับผมตรงนี้ นะฮะ โอเคนะฮะ นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับแล้วก็มีเนี่ยอีเวนต์เล่นนะครับผมสองตาห้าตานะก็รับไปเลยนะครับผม ตรงนี้นะหมวก Family ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นความสามารถเดียวกับหมวกคริสต์มาสเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้คุกกี้บวกเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ป้องกันการบังคับย้ายนะครับผมหรือดักจับสองครั้งนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย bubble นะครับ เป็น ความสามารถเดียวกับหมวกคริสต์มาสเลยนะครับอันนี้ก็สามารถหาได้จากครอบครัวนะครับผมเนี่ยกิจใครมีครอบครัวแล้วก็ เล่นอย่าลืมเล่นนะครับผมเล่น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 มันอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับโอเคนะฮะ อันนี้ก็อ่ะตัวละครน้องมาร์ตี้ อันนี้อีเวนต์เล่น หมดสองร้อยห้าสิบตาหมดสี่เมษาเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับการ อีเวนต์ในรอบนี้นะครับผมก็ ใครขาดจี้ไหนนะก็หากันได้แต่อย่าลืมนะครับผมว่าตัวละครประจำเดือนเมษายนจะมาในวันศุกร์นี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมเพชรกันเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมหรือถ้าใครแบบ อดทนอดกลั้นยอมไม่ทำอีเวนต์นี้ก็โอเคนะครับผมอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมค่อยหากันในตัวละครประจำเดือนเมษายนนะครับผมผมเองก็ไม่รู้ว่าในวันศุกร์นี้นี่เพชรจะไปหยุดที่น่าจะ สองหมื่นสองพัน หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้นั่นแหละนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีนึงในวันศุกร์นะครับผมเกี่ยวกับความสามารถของตัวละครนะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ยอมรับเลยว่าเจอมาแล้วโหดมากครับสามารถจบ one turn ได้ด้วยโดยที่ทะลุกันวิกอีกแล้วนะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพบกันวันศุกร์ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันศุกร์ สวัสดีครับ